สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒกับโนกะ ยูทูป วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลนะครับอยู่ในห้องน้ำที่บ้านนะ ทุกท่านท่านนะอาบน้ำถ้าสบู่แบบนี้ ก็ฟอกตัวแบบสบายๆเนาะถ้าใช้ก้อนสบู่แต่ถ้าก้อนสบู่เล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยเนาะ เนี่ยเวลาฟอกตัว แล้วมันก็หลุดนะฟอกไปถูไปมันก็เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเนี่ยเนาะมันไม่ดีนะ ผมมีวิธีแก้จะมาบอกทำยังไงมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เอาสบู่อย่างเงี้ยนะครับ ก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาขันน้ำอย่างนี้เนาะ ตักน้ำสักนิดนึงแล้วก็เอาไอ้เนี่ย สบู่ก้อนเล็กๆเนี่ยนะครับแช่น้ำไว้สักประมาณ2นาที นะครับตอนนี้ก็ได้2นาทีเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็เอาขึ้นมาแล้ว ก็เอาไอ้สบู่ก้อนใหญ่ที่เรามีอยู่เอามาทำอะไรเอามารวมกันครับดูนะครับ เอามากดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนี่กดให้แบนอย่างนี้เลยอีนี้ก็เหมือนกัน กดลงไป นะ นี่กด ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่แช่น้ำนะครับสบู่มันก็จะไม่ติดกันอย่างนี้เป็นก้อน มันจะเป็นก้อนใครก้อนมันกดมันก็จะแตกมันจะหักแต่พอเราแช่น้ำสัก2นาทีประมาณนี้นะครับนี่ครับอย่างนี้เป็นไงครับ ฟอกเนื้อฟอกตัวนี่ก็ตามสบายนะครับใช้ได้เหมือนเดิมอย่าทิ้งนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย